สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภากร วรรณภักดี เลขที่ สามสิบเก้า ปวช หนึ่งทับหนึ่ง แผนกสาขาการบัญชี วันนี้จะมา present เรื่องความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ หัวข้อที่ หนึ่ง ความหมายและแขนงของวิชาเศรษฐศาสตร์ หัวข้อย่อย หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นสาขาวิชาหนึ่งของวิชาสังคมศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของประชาชนทุกคน เพราะเป็นวิชาที่ศึกษาถึงพฤติกรรมของมนุษย์ในการแสวงหาวิธีนำทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด มาผลิตเป็นสินค้าและบริการเพื่อสนองความต้องการที่มีอย่างไม่จำกัดของตนเองให้ได้มากที่สุด โดยต้องให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ประเทศชาติ รวมทั้งระดับโลก ทำให้วิชาเศรษฐศาสตร์มีขอบเขตกว้างขวาง และมีผลต่อความอยู่รอดของสังคมด้วย หัวข้อย่อยที่ หนึ่งจุดสอง แขนงของวิชาเศรษฐศาสตร์ การศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ เป็นการศึกษาถึงพฤติกรรม และวิธีการ รวมทั้งกระบวนการตัดสินใจของหน่วยเศรษฐกิจทั้งสามประเภทที่กล่าวมาแล้ว ในการเลือกใช้ทรัพยากรที่หน่วยเศรษฐกิจนั้นๆ มีอยู่นอกจากนั้นยังไม่ยังได้มีการศึกษาว่าพฤติกรรม หรือ การดำเนินกิจกรรมต่างๆ จะส่งผลกระทบต่อหน่วยเศรษฐกิจอื่น และระบบเศรษฐกิจโดยรวมอย่างไรบ้าง การศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ จึงอาจแยกออกได้เป็นสองแขนง ตามขอบเขตของประเด็นที่มุ่งศึกษาดังนี้ เศรษฐศาสตร์จุลภาค เป็นการศึกษาถึงพฤติกรรม ของหน่วยเศรษฐกิจ หน่วยย่อยๆ หน่วยใดหน่วยหนึ่งว่า หน่วยเศรษฐกิจนั้นๆ มีการตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนเอง เช่น ศึกษาว่าผู้บริโภคแต่ละคนมีพฤติกรรมในการบริโภคสินค้า และบริการอย่างไรเพื่อให้บรรลุความพอใจสูงสุดภายใต้วงเงิน รายได้ หรืองบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด หรือศึกษาว่าหน่วยผลิตหนึ่ง มีการตัดสินใจในการเลือกใช้ทรัพยากร เศรษฐศาสตร์มหภาค เป็นการศึกษาถึงพฤติกรรมทางเศรษฐกิจในระดับส่วนรวมของสังคมโดยไม่เจาะจงพฤติกรรมส่วนบุคคล เช่น ศึกษาถึงปัญหาการว่างงานของแรงงานในประเทศ การค้าระหว่างประเทศ และรายได้ประชาชาติ เป็นต้น แม้ว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคและเศรษฐศาสตร์มหภาค จะมีความหมายที่แตกต่างกัน แต่เศรษฐศาสตร์จุลภาคและเศรษฐศาสตร์มหภาค ก็มีความเกี่ยวพันกันจนไม่สามารถแยกจากกันได้โดยเด็ดขาด หัวข้อที่สอง ประวัติความเป็นมาของวิชาเศรษฐศาสตร์ แนวคิดทางเศรษฐศาสตร์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งแต่เดิมนั้นกฎเกณฑ์ต่างๆทางเศรษฐศาสตร์จะสอดแทรกอยู่ในหลักจริยธรรม ปรัชญา และคำสอนในศาสในศาสนาต่างๆ เช่นหลักปรัชญาของโพลโต อริสโตเติล แต่แนวคิดเหล่านี้ยังไม่อาจถือเป็นทฤษฎี หรือหลักเกณฑ์ได้อย่างสมบูรณ์ จนกระทั่งในคริสตศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ซึ่งเป็นสมัยที่ยุโรปมีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้า ได้มีแนวความคิดหนึ่งทางเศรษฐศาสตร์เกิดขึ้น นั่นคือการค้าขาย ที่จะนำความมั่งคั่งมาสู่ประเทศได้นั้น จะต้องหาทางส่งสินค้าออก ให้มีมูลค่ามากกว่ามูลค่าของการซื้อสินค้าเข้า ทางนี้เพราะความเชื่อว่าการที่ประเทศมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ จะต้องมีทองคำมาก เนื่องจากสมัยนั้นจะใช้ทองคำเป็นสิ่งชำระหนี้ทางการค้า แนวคิดนี้ต่อมากลายเป็นลัทธิทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าลัทธิพาณิชย์นิยม ซึ่งได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีตำราทางเศรษฐศาสตร์ที่ถือกันว่าเป็นตำราทางเศรษฐศาสตร์เล่มแรกของโลกที่ขึ้นชื่อ ความมั่งคั่งแห่งชาติ เขียนโดยอดัม สมิธ นักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่กล่าวว่าประเทศต่างๆจะเกิดความเจริญมั่งคั่งทางเศรษฐกิจได้นั้น ต้องปล่อยให้เอกชนประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามความถนัดอย่างเสรี โดยยึดหลักการแบ่งงานกันทำจะทำให้เกิดความชำนาญเฉพาะอย่าง แล้วจะผลิตได้มากขึ้น รัฐบาลไม่ควรเข้าไปแทรกแซง หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับการผลิตและการค้าให้น้อยที่สุด แนวคิดของอดัม สมิธก่อให้เกิดลัทธิเสรีนิยม และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ เพราะเริ่มมีลักษณะเป็นวิชาการนัยหนึ่ง ที่มีเนื้อหาส่วนใหญ่เน้นหนักไปในด้านการวิเคราะห์หาเหตุผลของปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะ และนำไปสู่การเกิดวิชาเศรษฐศาสตร์ที่พาขึ้นมาอย่างเป็นระบบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารียา เนื้อดี เลขที่ สี่สิบ ห้องหนึ่งทับหนึ่งสาขาการบัญชี วันนี้ฉันจะมานำเสนอความรู้พื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์ ข้อที่ สาม ปัญหาพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาที่เกิดจากการที่ทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อใช้ในการผลิตสินค้านั้นมีอยู่อย่างจำกัด ไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ทั้งหมด ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาทางเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่บุคคล กลุ่มบุคคลและรัฐ จะต้องหาทางแก้ปัญหาพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดจากกรณี ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดจะเกิดขึ้นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะใช้ระบบเศรษฐกิจแบบใด หรือจะเป็นประเภทใดก็ตาม ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีดังนี้ หนึ่ง ปัญหาว่าจะผลิตอะไร ปัญหาแรกของพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจคือการผลิตอะไรและบริการอะไรบ้าง นั่นเพราะไม่สามารถผลิตสินค้าและบริการทุกชนิดเนื่องจากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด หรือมีความขาดแคลน ดังนั้นสังคมต้องตัดสินใจว่าควรจะผลิตสินค้าอะไรบ้าง จึงจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดีที่สุด สอง ปัญหาว่าผลิตอย่างไร ในการผลิตสินค้าทุกชนิดนั้นอาจมีกรรมวิธีในการผลิตหลากหลายวิธีจะต้องทำคำนึงว่าวิธีใดที่ช่วยให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการผลิตได้มากที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องทางเทคนิค ทางนี้ก็เพื่อให้ใช้จ่ายและปัจจัยการผลิตได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ข้อ สาม ปัญหาว่าจะผลิตเพื่อใคร เป็นปัญหาในเรื่องการพิจารณาว่าจะผลิตสินค้าเพื่อใครหรือให้ใคร หรือควรจัดสรรไม่ให้ใครบ้าง ใครจะได้รับสินค้ามากน้อยเพียงใด จึงจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการใช้ทรัพยากร นั่นก็เพราะว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่มนุษย์มีการเพิ่มประชากรขึ้นเรื่อยๆ การจัดสรรสินค้าทุกๆอย่าง ให้แก่ทุกๆคนย่อมเป็นไปไม่ได้ จึงทำให้เกิดปัญหาการเลือกว่าจะผลิตเพื่อใคร และใครควรได้รับหรือไม่ได้รับสินค้าดังกล่าว จากที่ได้กล่าวมาเกี่ยวกับปัญหาพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ สาเหตุหลักของการเกิดปัญหาทั้งหมดทั้งสามข้อก็คือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องจำนวนประชากรเป็นประเด็นสำคัญ จึงถึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาทีเดียว จำนวนประชากรเป็นปัญหานั้นก็เพราะว่าจำนวนประชากรมีผลต่อความขาดแคลน กล่าวคือทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด แต่ประชากรกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะทำให้เกิดความขาดแคลนได้
ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรจุฑา เทาดี อยู่ ปวช หนึ่งทับหนึ่ง สาขาการบัญชีเลขที่ สิบแปด ค่ะ หัวข้อที่ สี่ หน่วยเศรษฐกิจ วงจรเศรษฐกิจ และระบบเศรษฐกิจ หนึ่ง หน่วยเศรษฐกิจ หมายถึงบุคคลหรือองค์กรต่างๆ ซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจและกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตทางเศรษฐกิจ หน่วยเศรษฐกิจประกอบด้วย สาม กลุ่มใหญ่ ๆ แต่ละหน่วยมีองค์ประกอบ หน้าที่ และเป้าหมายแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง หน่วยครัวเรือน หน่วยครัวเรือนหมายถึงหน่วยเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยบุคคลตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป มีการตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติหรือปัจจัยทางด้านการเงิน เพื่อให้ได้ประโยชน์แก่ตนหรือกลุ่มตนมากที่สุด หน่วยครัวเรือนประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ผลิต คือ ผู้ที่มีและใช้ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่มาผลิตสินค้าและบริการ เพื่อให้ได้รับประโยชน์หรือค่าตอบแทนในรูปของกำไร ดอกเบี้ย ค่าจ้าง ค่าเช่า และอื่น ๆ โดยมีจุดมุ่งหมายจากการผลิตสินค้าและบริการคือ ให้ได้รับรายได้สุทธิสูงสุด สอง ผู้บริโภค คือ ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตได้ผลิตขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง โดยคาดหวังให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดแก่ตนเอง สอง หน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจคือ บุคคลหรือองค์กรที่เป็นผู้นำเอาปัจจัยการผลิตต่างๆ มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ เพื่อนำเอาไปเสนอขายให้แก่ผู้บริโภค โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อทำให้เกิดกำไรหรือรายได้สุทธิสูงสุด หน่วยธุรกิจนั้นอาจเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ขายไปพร้อมๆกัน หรืออาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิต แต่เป็นผู้ขายเพียงอย่างเดียวก็ได้ โดยหน่วยธุรกิจนั้นสามารถแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มใหญ่ๆได้ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจที่มีเจ้าของคนเดียว สอง ห้างหุ้นส่วน สาม บริษัท สี่ สหกรณ์ ห้า รัฐวิสาหกิจ สาม หน่วยรัฐ คือ หน่วยงานรัฐที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินกิจกรรมบางอย่างในกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยหลักๆคือเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์กับหน่วยอื่นๆในระบบเศรษฐกิจ โดยหน่วยรัฐบาลจะมีบทบาทมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจของรัฐนั้นๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบใด รัฐก็มักจะมีบทบาทในเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนา สอง วงจรเศรษฐกิจ เป็นแบบจำลองแสดงกระแสการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องของการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ระหว่างหน่วยเศรษฐกิจหนึ่งกับอีกหน่วยเศรษฐกิจหนึ่ง เพื่อแสดงว่าแต่ละหน่วยเศรษฐกิจนั้นมีความสัมพันธ์ต่อกัน กล่าวคือ มีการได้หรือให้อะไรแก่การในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ถ้าหน่วยเศรษฐกิจใดเกิดการหยุดชะงัก ก็จะไม่เกิดการหมุนเวียน อาจส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจทั้งระบบเกิดการหยุดชะงัก และเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ สาม ระบบเศรษฐกิจ การรวมตัวกันเป็นกลุ่มของหน่วยเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลหรือสถาบันที่ทำหน้าที่เฉพาะอย่างในทางเศรษฐกิจ ใช้หลักการแบ่งงานกันทำตามความถนัด มีการปฏิบัติภายใต้ระเบียบ กฎเกณฑ์ นโยบาย และแนวทางการปฏิบัติที่คล้ายคลึงกัน หน่วยเศรษฐกิจคือหน่วยงานที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจ อันได้แก่ การผลิต การบริโภค และการแจกจ่ายสินค้าและบริการ ระบบเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นสี่ระบบดังนี้ หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของทรัพยากรต่างๆของประเทศ ซึ่งรวมทั้งปัจจัยการผลิตทุกชนิด จะไม่มีกรรมสิทธิ์ตลอดจนเสรีภาพที่จะเลือกใช้ปัจจัยการผลิตได้ รัฐบาลทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบการและทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากรต่างๆ ให้กับหน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือน การผลิตและบริโภคมาจากคำสั่งของรัฐ
กลไกบทบาทในการแก้ไขปัญหา
พื้นฐานทางเศรษฐกิจ การแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจจะทำได้โดยรัฐบาลจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่การรวมอำนาจทุกอย่างไว้ที่ส่วนกลาง ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ เป็นระบบเศรษฐกิจที่ช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางฐานะและรายได้ของบุคคลในสังคม ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการเลือก
โภคสินค้าและบริการต่าง
ตามความพอใจของตน เพราะรัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดสินค้าและบริการต่างๆให้ประชาชนเป็นผู้บริโภคตามความเหมาะสมและความจำเป็นเท่านั้น สอง ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปเลือกตัดสินใจดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามความสามารถและโอกาสของตน โดยอาศัยตลาดและราคาในการเลือกโดยรัฐหรือเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมีบทบาทเกี่ยวข้องน้อยมาก ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ทรัพย์สินและปัจจัยการผลิตเป็นของเอกชน เอกชนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยผ่านกลไกราคาและมีกำไรเป็นแรงจูงใจ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เนื่องจากความสามารถและโอกาสของบุคคลที่แตกต่างกัน ทำให้มีระดับรายได้แตกต่างกัน นำไปสู่ปัญหาการกระจายรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจน สาม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเสรี ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต วางแผนและควบคุมการผลิตบางประเภท โดยเฉพาะการผลิตที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชน เช่น การสาธารณูปโภคต่างๆ สถาบันการเงิน ป่าไม้ เอกชนถูกจำกัดเสรีภาพในกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะส่วนที่เป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม ดำเนินการได้เพียงอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมขนาดย่อย ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความแตกต่างด้านฐานะระหว่างคนรวยและคนจน ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม รัฐควบคุมการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ มีการวางแผนจากส่วนกลาง ความเสมอภาคด้านฐานะทางเศรษฐกิจของบุคคลในสังคม ประชาชนได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลกลางโดยเท่าเทียมกันและสามารถกำหนดนโยบายเป้าหมายตามที่รัฐบาลกลางต้องการได้ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ประชาชนขาดแรงจูงใจในการทำงาน เศรษฐกิจของประเทศอาจเผชิญวิกฤตหากรัฐกำหนดความต้องการผิดพลาด สี่ ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจที่ผสมระหว่างระบบทุนนิยมกับสังคมนิยม มีรัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตหรือควบคุมการผลิตขนาดใหญ่ แต่ปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่เป็นของเอกชน การกำหนดราคาขึ้นกับกลไกแห่งราคาของตลาด เอกชนมีเสรีภาพ มีการแข่งขัน แต่รัฐแทรกแซงการผลิตได้บ้าง รับดำเนินกิจการบางอย่างในรูปของรัฐวิสาหกิจ เช่น สาธารณูปโภค เช่น ค่าไฟฟ้า ประปา มีการวางแผนจากส่วนกลางและมีสวัสดิการจากรัฐ ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นการยกฐานะของคนในสังคมให้เท่าเทียมกัน และเป็นการแลกเปลี่ยนจากทุนนิยมเป็นแบบสังคมนิยม โดยสันติวิธีทางรัฐสภา รายได้ถูกนำมาเฉลี่ยให้ผู้ทำงานตามกำลังงานที่ได้กระทำ มิใช่ตามความจำเป็น ทำให้แรงจูงใจในการทำงานจึงดีกว่าระบบอื่น ๆ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบผสม ระบบนี้มีการวางแผนเพียงบางส่วน ซึ่งอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในกรณีที่ต้องการเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว เช่น ยามสงคราม การควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางส่วนโดยรัฐเป็นเครื่องกีดขวางเสรีภาพของเอกชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตาบุญยุ เลขที่ สามสิบหก ปวชหนึ่งทับหนึ่ง แผนกสาขาการบัญชี วันนี้จะมา present เรื่องความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ หัวข้อที่ ห้า ประโยชน์ของวิชาเศรษฐศาสตร์ วิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่มีความสำคัญ และเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของทุกคนในสังคม ดังนั้นวิชานี้จึงมักเป็นวิชาพื้นฐานของการศึกษาในแขนง วิชาต่างๆ ประโยชน์ของวิชาเศรษฐศาสตร์สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ประโยชน์ในฐานะผู้บริโภค ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกบริโภคสินค้าและบริการที่ตนได้รับความพอใจสูงสุด ภายใต้ระดับรายได้ที่มีอยู่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์มากที่สุด นอกจากนี้ช่วยให้ผู้บริโภคเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสภาวะเศรษฐกิจ และปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดจนรู้จักการออม แสวงหารายได้และรายจ่ายอย่างคุ้มค่า สอง ประโยชน์ในฐานะผู้ผลิต ทำให้ผู้ผลิตตัดสินใจเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดไปในการผลิตสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า ประหยัดช่วยลดต้นทุนการผลิตทำให้ธุรกิจได้รับกำไรเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ช่วยให้ผู้ผลิตเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสภาวะทางเศรษฐกิจ และการปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์การที่เกิดขึ้น สามารถตัดสินใจเลือกลงทุนหรือดำเนินธุรกิจได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ สาม ประโยชน์ในฐานะรัฐบาล ทำให้ผู้บริหารเข้าใจลักษณะโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศ สามารถวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหาทางเศรษฐกิจ และหาแนวทางแก้ไข โดยการกำหนดออกมาเป็นแผนและนโยบายทางเศรษฐกิจที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศ